ในหัวของเขาตอนนี้กำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ะ ในใจของเขาเนี่ยกำลังรู้สึกอย่างไรบ้าง เขาคิดถึงคุณมากขึ้นไหมนะคะ ในหัวของเขาได้คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตหรือเปล่า เขาตั้งใจจะมาเจอคุณในวันหยุดนี้ไหม เขากำลังชอบและประทับใจอะไรในตัวของคุณ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของเราด้วยค่ะ และถ้าคุณจะฟังคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดและคอมเมนต์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ นี่อาจจะเป็นข้อความจากจักรวาลหรือสารจากสิ่งที่มองไม่เห็นส่งมาเตือนคุณค่ะ ในตอนนี้เขาคนนั้นคนที่คุณกำลังเปิดใจให้และมีใจให้กำลังคิดอะไรในหัวเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะเขาคิดถึงคุณไหมเขากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะเขาอยากไปต่อกับเราหรือเปล่าหรือว่าตัวตนของเขาอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เรามาลองให้ไพ่เล่าเรื่องราวกันนะคะ ใบแรกได้พลังงานของ Four of Cups นะคะ ใบที่สองได้พลังงานของ The Temperance นะคะ และใบที่สามได้พลังงานของ King of Wands ค่ะ จากสิ่งที่มองเห็นนะคะ แม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีโมเมนต์เงียบๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเอ่ออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาอาจจะมีจังหวะที่หายไปบ้าง เงียบหายไปกันบ้างอาจจะไม่ได้คุยหรือสื่อสารกัน หรืออาจจะมีช่วงที่เราอาจจะเบื่อๆกันไปนะคะ มันเลยทำให้ความรู้สึกของเขามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไร มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ ตัวของเขาอาจจะรู้สึกหายไปจากคุณจากการที่เขาอาจจะต้องทำงานเยอะนะคะ ค่อนข้างมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเข้ามาวุ่นวายในชีวิตช่วงนี้ แต่ว่าใจของเขายังคงรู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ ด้วยพฤติกรรมด้วยอะไรบางอย่างนะทำให้ตัวของเขานั้นยังไม่สามารถตัดคุณหรือลืมคุณออกไปจากใจได้นะคะ เขามีความรู้สึกผูกพันแล้วก็ยึดติดกับคุณมากขึ้นเนาะ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เราอาจจะงอนกันน้อยใจกันหรือรู้สึกไม่ดีต่อกันที่อาจจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มีสะดุดไปบ้างค่ะ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่แม้ว่าในก่อนหน้านี้อาจจะมีความน้อยใจกันรู้สึกไม่สบายใจต่อกันหรือรู้สึกไม่ดีต่อกัน แต่ว่าทางนี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกผูกพันอะไรบางอย่างกับคุณเป็นพิเศษนะคะ เขารู้สึกยังไงอีกบ้างนะคะ มาเจาะลึกกันเนาะเขากำลังรู้สึกอย่างไรนะ เพราะว่าในช่วงนี้ผ่านมาอาจจะมีบางช่วงที่เขาน้อยใจนอยนะกับการเปลี่ยนไปของคุณก็ได้นะคะคุณฤดูอาจจะมีเวลาให้เขาน้อยลง หรือว่าตัวของคุณอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามานะอาจจะเป็นการที่ตัวของคุณมีคนนั้นคนนี้เข้ามาจีบเข้ามาคุย จึงทำให้คนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกกังวลและน้อยใจนะคะ แต่ว่าตัวของเขาเองก็ยังคงผูกติดหรือยึดมั่นในตัวของคุณนะ คุณกับเขาอาจจะมีกรรมร่วมกันก็ได้นะคะ จึงได้มีโอกาสมาพบมาเจอมาพูดคุยซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้แม่หมอมองว่ามันเป็นความรักที่ต้องปรับตัวนะ ทั้งคุณและเขาเลยนะคะ มาดูกันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกบ้างนะคะ Two of the Pentacles นะคะ และ Judgment โอ้ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ขออีกหนึ่งใบนะ สิบ ไม้เท้านะคะ สิ่งที่เขากำลังรู้สึกกับคุณในตอนนี้เนาะ แม่หมอมองว่าเราทั้งคู่อะกำลังปรับตัวอยู่กับความเป็นจริงอะ เราทั้งคู่กำลังปรับตัวอยู่กับความรู้สึกดีๆที่เรามอบให้แก่กันและกัน อาจจะเป็นการปรับตัวนะคะที่อาจจะพยายามพูดคุยนะคะ แสดงความเป็นตัวเองมากขึ้น ในช่วงนี้แม่หมอมองว่ามันอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาอาจจะต้องปรับตัวในการยืดหยุ่นนะ มีการใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เราทั้งคู่ต่างค่อยๆเปิดเผยความในใจซึ่งกันและกันนะ อืม อะไรบางอย่างที่เก็บเอาไว้ในใจ สิ่งใดก็ตามที่เราเหมือนกับรู้สึกว่าเราต้องการอยากจะบอกจะเล่าจะเอ่ยออกไปเนี่ย มันจะมีแนวโน้มที่จะได้บอกไปในช่วงนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าการที่เขาได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณมันทำให้เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณนะ มันเหมือนเราอาจจะเคยพบเคยเจอกันมาก่อนจากในอดีตนะคะ พอมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยอาจจะมีความกล้าเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา เขามองว่าเขาอยู่กับคุณแล้ว มัน มันเหมือนมันเคลียร์ มันชัดเจน เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ นะคะ แล้วก็ตัวของเขา เขารู้สึกว่าเขาโชคดีค่ะ เขาโชคดีที่มีคุณแบบเหมือนเข้ามาในชีวิตนะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณรู้ดูอาจจะมีการ support เขานะ อาจจะมีการให้เงินให้ทองให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือในเรื่องราวของโอกาสการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเราทั้งคู่ที่ต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีบางช่วงที่เขาน้อยอกน้อยใจคุณไป จากการที่ตัวของคุณอาจจะทำงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาเลย หรืออาจจะเป็นตัวของเขาเองที่อาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะดีพอสำหรับคุณหรือไม่นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นนะคะ แม่หมอว่าความรักครั้งนี้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วอะ แล้วก็ตัวของเขาเขาต้องการรักษา balance ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเป็นแบบเนี้ยต่อไปนะ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีกับการมีคุณน่ะ ความรักครั้งนี้มันทำให้เขาแบบได้มีการเจอโอกาสในอะไรบางอย่างใหม่ๆ เช่นการมาถึงของคุณมันทำให้เขามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ อยากลงทุนอยากทำธุรกิจหรือรู้สึกว่าสบายใจจังเลย ได้เป็นตัวของตัวเองได้คิดกล้าที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันผ่าน เอ่อ การคิดกระบวนการการคิดหรือมันยากอะค่ะกว่าที่เราจะมามีวันนี้เนาะ แต่พอมามีกันแล้วมัน มันรู้สึกถึงพลังงานดีๆ energy ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความในใจอะไรบ้างที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ถ้าพูดได้เขาอยากจะบอกอะไรกับความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอยากจะบอกกับคุณเหลือเกินว่า It's time for me to heal now นะคะ การได้เจอคุณมันเหมือนกันที่เขาได้รักษาจิตใจ ได้รักษาบาดแผลอะไรบางอย่าง การเจอคุณมันคือการเยียวยาหัวใจของเขา นะคะ I know I mess up everything เขารู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาทำให้คุณรู้สึกแย่เพียงใด เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีขนาดไหนนะคะ เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะ I want to be more than friends นะคะ คนคนนี้อยากจะบอกว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนกับคุณนะคะอ่ะและใบสุดท้าย I feel you leaving me behind ลึกๆคนคนนี้เขากลัวถูกคุณทอดทิ้งค่ะ ลึกๆคนคนนี้เขากลัวการสูญเสียคุณไป เขาคิดกับคุณมากกว่าการเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ในใจของเขาอะค่อนข้างที่จะรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นแล้วนะ เขาเองก็ต้องการความชัดเจนอะไรบางอย่างจากคุณ หรืออาจจะต้องการการแสดงออกจากคุณลูกดวงเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนที่มันเป็นแบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่แล้ว เขาหวังว่าเราจะสามารถปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนี่ยคือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขออวยพรให้คุณกับหวานใจเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์และความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ หรือสำหรับท่านที่อยากเจาะลึกนะคะล้วงใจหวานใจของคุณ ในตอนนี้เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เขามีข้อความอะไรบางอย่างในใจอยากบอกเราหรือไม่ ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้จริงๆไหมนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตามหน้าจอมาได้เลยสำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะสำหรับแบบโทรนะคะ แนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันได้เลยค่ะ ยังไงขออวยพรให้ความรักครั้งนี้โชคดีค่ะ